นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพ สังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินตติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยาติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จากได้รับประแทนแสดงพระธรรมเทศนา ในพระไตรลักษณกถา พรรณนาความเป็นไปแห่งสภาพของสังขาร เพื่อสนองศรัทธาปสาทาธิคุณ เพิ่มพูนกุศลราศีส่วนทักษิณานุปทานกิจ ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติ มิตรร่วมจิตร่วมใจ ได้บำเพ็ญให้เป็นไปเพื่ออุทิศส่วนกุศล แก่ผู้วายชนไปสู่ปรโลกแล้วนั้นโดยสมควรแก่กาลเวลา อันการกระทำของท่านเจ้าภาพดังกล่าวมา จัดเป็นกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ นับเข้าในญาติสังหากิจประการหนึ่ง ซึ่งเป็นกุศลวิธีของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้ประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาจะพึงปฏิบัติจัดเป็นคนดีตาม สุภาษิตว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความว่า ความเป็นผู้รู้จักคุณคน เป็นนิมิตเครื่องหมายของคนดี ตามธรรมดาสัตว์โลก ย่อมมีความสัมพันธ์กันเป็นธรรมดา เริ่มต้นแต่บิดามารดากับบุตรธิดาญาติต่อญาติมิตรสหายต่อมิตรสหายดังนี้ ในแต่ระหว่างบุคคลเหล่านั้นบางคนก็วาสนาดี เพราะได้เกี่ยวข้องกับคนที่ดีที่ชอบที่พึงพอใจ เช่นบิดามารดาก็ล้วนแต่ท่านซึ่งเป็นบุคคลที่ควรแก่การกราบไหว้ บูชาเป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านได้อุปการะบุตรธิดาตามหน้าที่สมเป็นผู้บุพการีบุคคลจริงๆ ทั้งในตนและท่านก็ยังมีคุณอย่างอื่นสถิตอยู่ด้วย กล่าวคือเป็นผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมเป็นต้น บุตรธิดาที่ได้บิดามารดาเช่นนี้จัดว่าเป็นคน มีวาสนาดี ส่วนบิดามารดาที่มีวาสนานั้น คือมีบุตรธิดาล้วนแต่เป็นคนว่านอนสอนง่าย ไม่ทำให้เป็นที่เดือดร้อนมีจรรยามารยาทเรียบร้อย มีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถในการงาน ทำวงศกุลให้รุ่งเรืองดังนี้เป็นต้น มารดาบิดาผู้ได้บุตรธิดาเช่นนี้ ชื่อว่าเป็นผู้มีวาสนาดีนั้น คือได้ร่วมเป็นญาติกับท่านที่เป็นคนงาม มีใจประกอบด้วยความเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ทอดทิ้งในเวลาตกทุกข์ได้ยาก เช่นในคราวป่วยไข้เป็นต้น สงเคราะห์ญาติ ในคราวที่ควรสงเคราะห์ บุคคลผู้มีญาติเช่นนี้ ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญวาสนาดี ย่อมได้เกี่ยวข้องติดต่อบุคคลที่ชอบที่ชอบ แม้มิตรสหายก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน เมื่อมีมิตรสหายดีเข้าก็ประกอบไปด้วยลักษณะของมิตรแท้ ส่วนผู้ไม่มีบุญวาสนาย่อมต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไม่ดี กล่าวคือบิดามารดา จะมีบุตรธิดาที่เหลวไหล มีนิสัยสันดานเป็นพาล ประกอบกรรมทำเข็ญ มีแต่นำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้บิดามารดาอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักเคารพบิดามารดา จะมีญาติพี่น้องก็มีแต่ชนิดที่หาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มิได้ มีอัธยาศัยไม่สอดคล้องกับพี่น้องดังนี้เป็นต้น นับว่ามีญาติเป็นคนเคราะห์ร้าย หาบุญวาสนามิได้ อันความเกี่ยวข้องของบุคคลนั้นจัดว่าสำคัญชั้นหนึ่ง คือระหว่างบิดามารดากับบุตรธิดา เพราะเป็นผู้ที่หาได้ยาก เมื่อหมดไปแล้วหาอีกไม่ได้ ผู้ที่จัดว่าสำคัญรองลงมาก็คือ ระหว่างญาติ อันบุคคลผู้เป็นญาติสายโลหิตเดียวกันแล้ว ตามปกติธรรมดาความทุกข์ย่อมมีสืบเนื่อง และกระเทือนถึงกันเสมอ บุคคลผู้เป็นญาติกัน แม้ใกล้ชิดกันสักเพียงใด หากเวลาปกติไม่มีทุกข์ร้อนอะไรเกิดขึ้น บางรายก็เรื่อยๆเฉยๆไป แต่เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้น เช่นได้รับความเจ็บป่วยเป็นต้น ย่อมพลอยเป็นทุกข์ไปด้วย และพลอยเป็นสุขในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่ง ได้รับประสบอิทธารมมียศเป็นต้น ซึ่งต่างจากบุคคลผู้มิได้เป็นญาติมิได้เกี่ยวข้องกัน ข้อนี้เปรียบเหมือนเถาวัลย์ซึ่งงอกงามพัวพันติดกับต้นไม้หรือซุ้มรั้ว แม้จะมีกิ่งก้านสาขาเกี่ยวข้องพัวพันกันเพียงใดก็ตาม เถาวัลย์นั้นก็ชื่อว่ามีลำต้นเป็นอันเดียวกัน เมื่อบุคคลจับฉุดเถาวัลย์ตรงไหน ก็ย่อมทำให้เถาวัลย์ได้รับความกระทบกระเทือนทั่วกันไปหมด แต่จะกระทบกระเทือนมากหรือน้อย ย่อมแล้วแต่ส่วนสำคัญหรือไม่สำคัญ อยู่ใกล้หรือไกล ถ้าไม่มีผู้ใดกระทบกระทั่งแตะต้อง เถาวัลย์ก็นิ่งอยู่เป็นปกติ ข้อนี้ฉันใด ความเป็นอยู่ระหว่างคนผู้เป็นญาติ ซึ่งเป็นแบบสัมมาจารีชนก็ฉันนั้น โดยเหตุนี้จึงปรากฏว่า พระบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ล้วนเป็นผู้มีพระทัยประกอบด้วยเมตตา กรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งนั้น ทรงเอาเป็นธุระแก่ปวงญาติพี่น้องเสมอมา จนถึงพระชาติอวสานที่ได้ตรัส พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทรงนับถือพระประยุรญาติเช่นทรงประทานประโยชน์พิเศษบางประการ อาศัยนี้เป็นปทัฏฐานพระพุทธจริยาประเภทนี้จึงเรียกชื่อว่ายาตัถจริยาความประพฤติเป็นประโยชน์แก่หมู่ญาติจัดเป็นพุทธจรรยาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการหนึ่ง ปิยชนของท่านได้จากโลกนี้ไปเพราะเหตุวิสัยที่ใครๆไม่พึงช่วยเหลือได้ เมื่อหวนระลึกถึงความจริงซึ่งปรากฏแจ้งแก่ใจว่าเกิดกับดับเป็นของคู่กันดังนี้จึงบรรเทาวิปโยคทุกเสียได้ อันนี้จัดเป็นมนสิการโรบายอันชอบด้วยทางสัมมาปฏิบัติ ของพุทธศาสนิกชน ผู้นับถือพระพุทธศาสนาปรีชาญาณที่รู้เห็นโดยอาการเช่นนี้เมื่อเจริญแก่กล้าขึ้นอาจเป็นปัจจัยได้บรรลุอิทธวิบูลผลที่สูงและประณีตขึ้นไป ดังธรรมจักษุของพระอัญญาโกณฑัญญเถระเจ้า ในเมื่อฟังพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบแล้วทั้งนี้ด้วยเหตุท่านได้เห็นความเป็นจริงโดยนัยยะแห่งบาลีว่า ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมัง แปลความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ อธิบายว่าอันสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ทั้งมีวิญญาณหาวิญญาณมิได้ ย่อมมีความเกิดขึ้นอยู่ในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง และมีความแตกสลายไปในที่สุด จะต่างกันก็แต่เพียงระยะการ คือช้าหรือเร็วเท่านั้น ถ้าเป็นคนก็มีที่ต่างกันอีกแห่งหนึ่งคือระหว่างที่มีชีวิตอยู่เป็นผู้มีคุณประโยชน์และหาคุณประโยชน์มิได้เท่านั้น นอกนั้นล้วนลักษณะเกิดขึ้นและดับไปเหมือนกันหมด สมด้วยพระพุทธพจน์ภาษิต ดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติเป็นต้น ความว่า เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ นี่เป็นทางแห่งความ บริสุทธิ์พิเศษดังนี้ ปัญญาที่รู้เห็นตรงตามคติธรรมดาของโลกว่าสิ่งทั้งปวงล้วนมีความเกิดและความดับเป็นของคู่กันจนแจ่มแจ้งแน่ชัดถนัดดีแล้วย่อมทำผู้เห็นให้มีใจปลอดโปร่งมีความสุขสำราญเบิกบานใจ ไม่ต้องมีทุกข์เพราะฝืนกระแสธรรมดาแม้จะมีเหตุการณ์ที่เป็นส่วนอิทธารมก็ตามเป็นส่วนอนิถารมก็ตามมาประจวบเข้า ผู้รู้เท่าทันคติธรรมดาย่อมไม่ยินดียินร้ายตามอารมณ์นั้นๆพิจารณาถึงสภาพความเป็นจริงของโลกโดยนัยยะแห่งพุทธภาษิตดังแสดงมาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้